ใช่ครับ
อ่ะปีนี้ครบเท่าไหร่ของครับ
ปีนี้สามสิบสามขวบครับ
เป็นยังไงบ้างรีวิวหน่อย
เฮียเรายังรู้สึกว่าเรายังเอ่อยังไม่ถึงสามสิบครับ เรา
ยังแจ๋วครับไม่เดี๋ยว
สามสิบยังแจ๋วยังแข็งแรงยังแบบว่ายังอยากทำอะไรอีกหลายๆอย่างครับ อายุเป็นแค่ตัวเลขครับ
ปีนี้เราได้อวยพรตัวเองอวยพรตัวเอง
ปีนี้นะครับปีปีนี้ค่อนข้างที่จะทำหลายอย่างครับที่ผ่านมานะครับมี มีมีละครที่ถ่ายนะครับสองเรื่องมีร้านอาหารที่เราเปิดนะครับให้กับตัวเองด้วยแล้วก็ ที่เขาใหญ่ก็กำลังทำอะไรอีกหลายๆอย่างอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับเราแล้วล่ะครับ
อืมตอนนี้ไม่มีกี่โปรเจกต์แล้วธุรกิจ
เอาจริงๆตอนนี้ก็ยังมีอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยครับล่าสุดวันที่วันที่ห้าธันวาคมนี้ ผมก็จะเอาร้านบ้ายอไปเปิดบูธอ้ำอ้ำ ใช่ครับใช่ครับ ก็ก็เป็นเป็นครั้งแรกที่เอาร้านบ้ายอไปเปิดครับตอนนี้ก็ตื่นเต้นฮะก็จัดทำหลายอย่างนะครับเพราะว่า จัดบูธมันต้องมีป้ายไฟมันต้องมีอะไรหลายอย่างครับตอนนี้ก็กำลังกำลังรวบรวมแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับ
เป็นไงบ้างการที่เป็นนักแสดงอย่างเดียวแต่พอต้องทำอาชีพอื่นมองยังไงบ้าง
ก็ มันก็สนุกดีนะฮะถามว่า เหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยครับแต่ว่าก็สนุกดีแต่มันมันเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าครับเพราะว่าเอ่อพอพอ เราทำได้แล้วมันผ่านไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันก็คือผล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 กำไรผลพลอยได้ของเราแล้วเราก็จะรู้สึกหายเหนื่อยแล้วครับแล้วก็ พอมันทำได้ปุ๊บอะมันก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆที่มันอยู่ในหัวที่มันโอ้
อืม
อันเก่าเราก็เคยทำได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันใหม่ที่เราคิดอยู่เนี่ยมันก็เราก็ต้องทำได้เหมือนกัน
อันนี้คือทำคนเดียวเลยไม่มีหุ้นส่วน
คนเดียวครับคนเดียว
ทำไมทำไมเพราะปกติรู้สึกว่าบางทีโปรเจกต์มันใหญ่อย่างรีสอร์ทหรืออย่างนี้มันต้องมีคนที่ เรื่องเงินต้องมาทำไมมีคุณก็ทำคนเดียว
ผมมองว่า ถ้าทำคนเดียวอ่ะ มันกล้าที่จะตัดสินใจมันกล้าที่จะคิดมันกล้าที่จะทำมากกว่า มันก็เลยสบายใจด้วยครับอย่างเวลาเรามีอะไรเราก็แบบถ้าพลาดเราก็โอเคพลาดของเราคนเดียวถ้ามันประสบความสำเร็จเราก็ยิ่งดี
ก็กำไรคนเดียว
ก็กำไรคนเดียวไม่ต้องแบ่ง
เคยคิดอยากจะมี partner ไหมหรือว่าตั้งเป้าแต่แรกว่าถ้าจะลงทุนอะไรสักอย่างในชีวิตจะต้อง
คือถ้าตั้งใจจริงๆอ่ะถ้าทำคนเดียวได้โอเคเราก็ดีเราเราก็อยากจะแบบทำคนเดียวทุกอย่างมันจะได้มันมันมันจะได้โฟล์ไปได้ในทิศทางเดียวกัน
ในบางธุรกิจก็คือเล็งแล้วว่าลงทุนคนเดียวได้
ถ้ามีถ้ามีใครอยากมาลงทุนด้วยก็ได้ครับก็ยินดีเดี๋ยวมันก็จะเป็นโปรเจกต์ต่อๆไปอะไร
อย่างรีสอร์ทมันค่อนข้างโปรเจกต์ใหญ่แต่มิกก็เลือกที่จะเอาเงินเก็บของตัวเองมา
ก็ค่อยๆทำครับเราเรา ทุกอย่างที่เราทำเราค่อยๆเราจะแบบมันจะไม่ได้เป็นอะไรที่ทำแล้วปุ๊บปับแล้วก็เสร็จเลยคือเราจะค่อยๆทำค่อยๆทำไปสะสมไปแล้วผมว่าผมว่าดีกว่าครับ
อย่างรีสอร์ทนี่คือสเกล
ขนาดไหน
เริ่มจากเท่าไหร่ที่เราเริ่ม
กี่ห้องพักอะไรยังไง
ตอนแรกที่เราเริ่มประมาณสักกี่ล้านที่รู้สึก
คือคือคือตอนตอนนี้ น่าจะหลายแล้วแหละครับแต่ว่าเอ่อเรามองว่าเขาใหญ่อาจจะเริ่มจากร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน
อืม
ใช่ครับแล้วก็ถ้ามันโอเคแล้วก็ค่อยขยับขยายเป็นอย่างอื่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ตอนแรกเริ่มจากเท่าไหร่ ลงทุนที่เรามองว่าเอ้ยทำเพื่อเป็นงานอดิเรก
ร้านก๋วยเตี๋ยวตอนแรกก็ไม่ได้มองว่าจะเยอะมากแต่มันก็มาถึงเจ็ดหลักที่ที่กรุงเทพนะฮะใช่ครับมันก็ไปถึงเจ็ดหลักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้
อ่า
มันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันต้องเพิ่มขึ้นมาอย่างอย่างการออกบูธมันก็ต้อง มีอุปกรณ์ในการออกบูธอีกต่างหากที่เราต้องเริ่มที่เราต้องเริ่มใหม่อะไรเงี้ยครับมันโอเคผมก็เลยก็เลยแยกไป ร้านที่ศรีสมานก็อีกเป็นอีกจุดหนึ่งออกบูธเราก็แยกเป็นอีกจุดหนึ่งเลยมันจะได้ไม่มาปนกัน
เพราะอย่างภาพล่าสุดรีสอร์ทของเราก็ขยายเกือบจะเป็นอาณาจักรแล้ว
ที่เขาใหญ่ก็แยกเป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันใช่ครับให้ให้มันให้มันแยกออกไปเลย
ตอนนี้มันอยู่ตรงไหนมันชื่ออะไรแล้วมันมีอะไรบ้างที่ตอนเพิ่มเติมก่อนสิ้นปี
ตอนตอนนี้เอ่อเขาใหญ่ที่มิกเมาน์เทนนะครับผมตอนนี้ ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ตอนปลายปีนะครับผมว่าจะเปิดให้คนเข้ามาถ่ายรูปเพราะว่าตอนนี้เราเราทำมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะมากนะครับผมแล้วก็อาจจะมีอาหารง่ายๆมีเครื่องดื่มง่ายๆของร้านบ้ายอของเราที่กรุงเทพเนี่ยผมก็จะเลือกเมนูเอาไปเปิดที่นั่นด้วยให้คนเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปทานอาหารหมูยอทอดหรือว่าผัดหมี่ชมพูที่ที่เป็นเมนูหลักๆเมนูโปรดที่ที่คนชอบทานกันผมก็จะเอาไปที่เขาใหญ่ด้วยอะไรเงี้ยหลังๆก็ไปถ่ายรูปก็จะไปอาจจะไปเจอผมที่นั่นด้วยครับ
signature น้ำผักอะไรก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับใช่ครับน้ำสกัดเย็นจากผักออร์แกนิกก็ยังอยู่แล้วก็ผักออร์แกนิกต่างๆที่เราปลูกจาก ปลูกจากฟาร์มจริงๆเนี่ยก็ยังมีที่เขาใหญ่ครับก็ใครไปก็อาจจะไปไปเด็ดหรือว่าไปไป ไปซื้อแบบสดๆกันได้รวมไปถึงมะเขือเทศราชินีที่ปีนี้ผมปลูกเยอะมาก เยอะใช้คำว่าเยอะมากเพราะว่าปีที่แล้วเราปลูกไว้ให้ถ่ายรูปแต่พอคนถ่ายรูปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อยากทานเพราะพอชิมแล้วมันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราตอนนั้นเราปลูกไว้น้อยมีไม่พอครับแต่ว่าปีนี้เราปลูกไว้เยอะมากๆเลยครับใครที่จะไป ไปไปซื้อทานไปถ่ายรูปก็สามารถไปได้
แสดงว่าลงทุนคนเดียวรวมคนเดียวดีกว่า
มันสบายใจกว่า
ใช้ก็สบายใจกว่า
ใช้คำว่าสบายใจกว่า
ไม่ต้องมีเรื่องปวดหัว
ใช่ใช่ครับผม เพื่อนๆเราก็จะได้แบบโอเคไปไปไปถึงก็ปาร์ตี้เฮฮาสังสรรค์กันดีกว่า
ไป hang out กันอ่ะคือไปอุดหนุนดีกว่า
ไปอุดหนุนดีกว่าครับใช่ครับ
ดีกว่ามาลงทุนร่วมกันกลัวมองหน้ากันไม่ติดอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงบ้างไงเดี๋ยวเผื่อถ้ามันมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเราอยากให้แบบเพื่อนคือเพื่อนจริงๆที่แบบว่าเฮฮาไปด้วยกันได้
เรายอมไปล้มลุกคลุกคลานคนเดียว
เดี๋ยวผมล้มลุกคลุกคลานคนเดียวดีกว่า
เออได้ครับวันเกิดของเราที่ผ่านมาห้าที่เขาอวยพรวันเกิดเรา หลายคนทึ่งกับไอ้นอกจากภาพคุณหนุ่มแล้วทึ่งกับปี ที่มันผ่านไปสิบปีมันก็รู้สึก มิกคือนั่น เอ ไอ หรือว่ายังไงอธิบายภาพได้ไหม
ของจริงเหรอยังไงพี่มิก
เอ่อ ขอแจ้งก่อนนะฮะว่าไม่มี เอ ไอ นะฮะ เออก็ขอบคุณการดูแลตัวเองแล้วกันที่โอเคสิบปีที่ผ่านไปคือตอนไปถ่ายเนี่ยพี่ตู้เซราเขาก็พูดขึ้นมาเกิดมาว่ามิก สิบปีแล้วนะจาก มาลดีฟปีนั้นมาถึงปีนี้สิบปีพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ตู่เขาก็เลยพี่ขอหนึ่งภาพได้ไหมขอเป็นภาพเดิม
อ่า
เป็นภาพที่เคยถ่ายไว้อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าโอเคครับพี่ตุ๊ได้ครับ
อันนี้คือแจ้งล่วงหน้าก่อนไปถ่ายหรือว่าแจ้งหน้างาน
พี่ตุ๊มี อยู่ที่มาลดีฟแล้วคุยกัน
แจ้งหน้าเฟซอย่างนี้
อยู่ที่มาลดีฟแล้วคุยกันว่าแต่พี่ตุ๊ก็ถามว่ามีโอเคไหมเอาแบบมิกสบายใจเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมบอกโอเคผมโอเคครับเพราะมันมันก็โอเคสิบปีผ่านไปแล้วตอนนี้เราก็โตขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคพี่ตุ๊ครับลองลองดูครับถ่าย
เป็นแบบ
วันที่พี่เขาพูดว่าวันหน้าเซตที่บอกอยากได้เซตเนี้ยอยากได้รูปเนี้ยกลับมามิกดูรูปแล้วมิกรู้สึกว่าเราจะต้องเพิ่มตรงไหนหรือว่าเฮ้ยมันก็ไม่ต่างกัน
โอ้ตอนนั้นลีนมากนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
เรารู้สึกว่า
ดีแล้วเฟซครับ
อ่ามันมันมันเป็นสดใหม่ครับตอนนั้นยังเด็กนะฮะมันลีนแล้วมันแบบโอ้ผมว่า
ยังเด็กอ่ะ
ผ่านไปสิบปีเราตอนนี้ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค
เออ
ก็ถือว่าโอเคใช่ครับ
โตขึ้นอะไร
อาจจะเป็นผ้าขนหนูที่ใหญ่ขึ้น
พี่นกก็สงสัย
สงสัยว่าผ้าขนหนูอ่ะได้ซื้อกลับมาเป็นสมบัติของตัวเองไหมคะ
สงสัยว่า ได้เอากลับมาไหม
ผ้าขนหนูไม่ได้เอากลับมาครับอยู่อยู่ที่นู่นฮะ
อย่างอย่างตอนที่ถ่ายมีกังวลอะไรไหมเพราะว่ามันจะต้องที่เขาให้เล็กมามันต้องเหมือนกันอ่ะมัน
ใช่
มันจะต้องทำยังไงอ่ะคือมุม moment นั้นคิดอะไรอยู่อารมณ์
คือคือถ่ายเหมือนเดิมกับสิบปีที่แล้วนะครับก็คือเราเราไม่ได้ถอดหมดนะ เราเรามีกางเกงในมีอะไรใส่แต่ว่าเราเราใช้วิธีการ
อันนั้นดีครับ
จับขอบ กางเกงในให้มันอยู่ในมือของเราแล้วก็ขนหนูปิดหลบ อ่าถ้าดูในรูปเนี่ยผมจะเอาตรงนี้บัง
ที่จากที่พร้อมจากผ้าคุณหนู
ใช่จะบังเอาไว้มันก็เลยดูเหมือนแบบเฮ้ยยังไม่ใส่อะไรเลยอะไร
อ๋อก็คือมีสาย อ๋อมีสายจริงๆคือใส่จริงๆแต่แค่ดึงให้มัน
ใช่จับเอาไว้จับเอาไว้หลบหลบเอาไว้ใช่
เป็นหายจีนะ แล้วมันต้องทำ moment หรือทำอารมณ์ยังไงให้รู้สึกว่าให้เหมือนเมื่อสิบปีเรารู้สึกว่าให้มันออกมาเป็นภาพ
จำอารมณ์เดิมเออ
ทำหน้าให้เด็กมากๆ
หน้าเด็ก มีคำสั่งที่รูปทำหน้าเด็กยังไงวะ
เออก็ยืนเฉยเขาทำหน้าเด็ก
ไม่คือเอ่อตอนถ่ายก็มีแค่แบบพี่ตุ๊กับผมสองคนอะไรเงี้ยมันก็จับแล้วก็ พี่ตุ๊ก็บอกว่าโอเคมิกทำหน้าเหมือนเดิมนะสิบปีที่แล้วโหยากมากนะฮะ ก็เอาเอาเอาแค่ เก่งรูปร่างให้มันโอเคท่ามันเหมือนเดิมแล้วกัน
แสดงว่าในรูปที่เราเห็นคุณถ่ายล่าสุดคือ retouch น้อยมากหรือว่านั่นคือของจริงหมดเลย
อันนั้นคืออาจจะมีรีทัชบ้างนิดหน่อยใช่
แต่ว่าผลแต่งก็คือเต็มที่ใช่
เราก็พยายามเต็มที่ครับให้มันออกมาให้มันออกมาดีที่สุด
เป็นไงบ้างพอออกมาหลายคนมองว่าอ้าว เอ ไอ ว่ะไม่ใช่มี
คุณดูถูกมากนะฮะ
อ๋อ confirm พี่มิก
อะไรนะฮะไม่
confirm
confirm ว่า
รักจริง
เป็นเป็นเป็นรูปจริงที่ถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่ใช่ เอ ไอ นะฮะแต่ว่าถ่ายเวลาห่างกันสิบปีครับก็ถือว่าเราก็ยังโอเคนะดูแลตัวเองได้ดีแต่ถามว่าพอใจไหมผมว่าสำหรับผมมายังนะ
ยังได้อีกเหรอ
ยังได้อีกยังได้อีกใช่ครับ
ไม่จับแค่ไหนคือมันยัง
ผมว่ากับสิบปีที่แล้วอ่ะมันยังลีนได้นิดเดียวเองมันมันยังลีนไม่เท่าสิบปีที่แล้วเลย
อ่า
ก็ค่อยค่อยๆออกกำลังกายไป
ก็คือมิกก็อยากจะกลับไปที่มันดูถ้ามันกลับไปได้หรือว่าถ้ามันทำได้
ผมก็อยากนะครับเพราะว่าหลายๆคนถึงจะอายุมากขึ้นแต่ถ้าดูแลตัวเองดีจริงๆเนี่ยเราสามารถทำได้
ระบบเผาผลาญ
ใช่
แสดงว่ามิกก็คือจะสตาร์ฟ
ร่างมา
อยากอยากสตาร์ฟร่างที่คนจำภาพนี้
อยากอยากดูแลตัวเองให้มันอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับหรือถ้ามันดีขึ้นได้เนี่ยก็ยิ่งดีครับ
แต่มันไม่ฝืนกับตัวเองมันไม่มีผลกับสุขภาพใช่ไหม
เขาก็แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยคือต้องพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนใช่ครับผมเดี๋ยวเรื่องการออกกำลังกายปั้นกายนี่ค่อยตามมา
อืมกลับมาที่เรื่องผ้าขนหนูเป็นไงบ้างหลายคนถามว่ามันมีมาทำไมทำไมสิบปีแล้วเราไม่เอาผ้าขนหนูทิ้งไป เราหยิบติดจากเมืองไทยไปอยู่ว่ายังไง
ไม่ใช่เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ไม่
คนละผืนฮะแต่ก็มีคนถามเยอะเหมือนกันว่าเอ่ออีกสิบปีข้างหน้าขอหยิบผ้าขนหนูออกได้ไหม
challenge challenge ปีหน้า
อยากอ่ะไม่งั้นอยากให้มิกแจ้งตรงนี้เลยว่าสิบปีผ่านไปอายุสี่สิบสามผ้าขนหนูผืนนั้นจะไม่มีแล้วหรือว่าไง
เออ
ถ้าไม่มีจะโหดเกินนะ มันไม่มีอะไรแล้วนะ
อ๋อ
ให้ก็ให้ถือไว้ดีกว่าถือไว้ดีกว่าครับ
มีรู้สึกอย่างหลายคนชื่นชมในความที่แบบความพยายามของเรากับหุ่นที่รักษาได้ขนาดนี้
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกคนทำได้ครับทุกคนทำได้หลายๆคนก็แบบทำให้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเราดูแลตัวเองจริงๆเราแบบออกกำลังกายนะครับเราก็สามารถแบบดูแลหุ่นของเราได้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่บางบางคนเขาบอกว่าเอา เขาเอา reference ไปแล้วเขาก็ เป็นตัวอย่างให้สำหรับเขาในการดูแลตัวเอง
ต้นแบบเป็นต้นแบบ
ใช่ครับและหลายๆคนมีแบบมีพิมพ์บอกขอบคุณมากครับพี่แบบผมดูพี่ตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
จนสิบปีผ่านไปสิบกว่าปีพี่ยังเหมือนเดิมเลยแต่ผมแซงพี่ไปแล้วอะไรเงี้ยผมต้องกลับมาให้ให้ให้ได้เหมือนพี่อะไรเงี้ย
แล้วรู้สึกยังไงที่ภาพนี้กลายเป็นภาพจำภาพตาของแฟน
ความรู้สึกตอนนี้กับตอนนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะต่างกันนิดหน่อยนะครับเพราะเราโตขึ้นด้วยครับเราก็ เราก็รู้สึกว่ามีคนมาแซวเราก็โอเคมองว่ามันตลกดีมันน่ารักดีเลยเพราะเขาเขาก็แซวน่ารักน่ารัก เขาก็แซวแบบแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ยบอกวันนี้ผมเอาผ้าขนหนูมานะหรือบางคนหลายๆคนเลยนะครับเอารูปนั้นนะครับที่ birthday ผม แล้วก็แบบเซลบ้างหรืออะไรบ้าง
ก็ถือว่าสร้างความสุขถือว่าสร้างความสุขเหรอ
ถือว่าเราเราเราก็โอเค
คือพลังประชาชน
เราก็ตลกไปกับเขาด้วยเราก็ happy ด้วยครับดีใจที่เขาก็โอเค happy กับเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยืนยันว่านั่นคือภาพจริงไม่ได้ตัดต่อใน เอไอ
ไม่ได้ตัดต่อครับ
เพราะหลายคนก็ยังมาถามว่ามิกถ่ายอีกแล้วเหรอถ่ายจริงเหรอหรือ
ใช่ถ่ายจริงครับถ่ายจริงครับผมรอบรอบนี้
แล้ว challenge challenge ว่าอีกสิบปีหน้า
เดี๋ยวว่ากันอีกสิบปีหน้าเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
เนี่ยครับขอบคุณครับ
สามสามนี่มีแผนชีวิตยังไงบ้างคะ
สามสามเหรอครับปีหน้าเหรอฮะปีหน้าเอ่อก็ก็มีแผนที่เขาใหญ่มากขึ้นครับตอนนี้ที่กรุงเทพเอ่อที่กรุงเทพอยู่ตัวแล้วฮะหมายถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผมตอนนี้ก็วางวางแผนเอาไว้อยากจะไปเปิดที่เขาใหญ่ด้วยนะครับผมก็ล่วงหน้าเลยครับใครที่ไปเที่ยวหรือว่าอยากจะไป ถ่ายรูปสวยๆหรือว่าไปเก็บผักหรืออะไรก็ตามนะครับผมปีใหม่นี้เจอกันก่อนนะครับหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็ในปีหน้านี้เอ่ออาจจะมีร้านบ้ายอก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เขาใหญ่ด้วยครับเราเจอกันนะ
เราเราแผนมีแฟนนะคะ ใครมีแฟนนะคะ
หาคนถือผ้าขนหนูให้เหรอฮะ
ฮะ
เปิดรับสมัครไหมคะ
คือจริงจริงๆก็ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดครับแต่ก็ค่อยๆครับค่อยๆไปฮะคือตอนนี้เราก็ยังถ้าถ้าทุ่มเทกับงานเต็มที่เราก็โอเคทุ่มเทกับงานก่อนแล้วถ้ามีเวลาหรือว่าหรือว่าเจอคนที่มันคุยกันแล้วสบายใจใช่จริงๆก็ผมก็ยินดีครับไม่ได้ปิดเลย
เอ๊ะไม่เขาที่เขาใหญ่อะเขาใหญ่เขาเปิดลานกางเต็นท์ไหม
ไม่ได้เปิดลานกลางเต็นท์ครับเปิดเปิดให้เข้าไปถ่ายรูปเฉยๆเสียดายหญ้าครับ
ยังไม่พักยังไม่พัก
คือเราเราเคยให้คนมากางครับแล้วก็ผ่านไปแค่สี่ห้าวันครับโอ้โหหญ้าเหลืองแบบอะไรเงี้ยพอเราเห็นแล้วก็ใจหายครับเราแบบเป็นคนปลูกเป็นคนทำเองอะไรเงี้ยก็เลยโอเคให้เข้ามาถ่ายรูปอย่างเดียวครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ